สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ ราคาเบาๆที่คุณผู้ชมสามารถจับต้องได้จริงๆกันนะครับ บ้านหลังนี้จะอยู่ในโครงการพฤกษาแลนด์ ตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับ ก่อสร้างเมื่อปี ห้าหก นะครับ อายุประมาณ สิบสอง ปีเท่านั้นเอง โครงสร้างทุกอย่างแข็งแรง เพียงแค่ทำความสะอาดเก็บงานนิดหน่อย และตัดหญ้ารอบบ้าน ก็สามารถเข้าอยู่ได้ทันทีนะครับ ซึ่งหน้าบ้านและหลังบ้านเนี่ยก็ยังมีพื้นที่เหลือมากพอที่จะสามารถทำเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆ เอาไว้เล่นได้ในช่วงหน้าร้อนนะครับ หรือจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่จัดปาร์ตี้ ก็สามารถทำได้นะครับ โครงการนี้จะอยู่ใกล้กับแยกหนองชากนะครับ ซึ่งในละแวกนี้จะมีทั้งตลาดสดขนาดใหญ่ อย่างเช่นตลาดเนื่องจำนง มีทั้งห้างโลตัส บิ๊กซี แมคโคร โรงพยาบาลบ้านบึง โรงเรียนจุฬาภรณ์ และวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี เดินทางค่อนข้างสะดวกนะครับบ้านหลังนี้จะอยู่หลังสุดท้ายของซอยแรก ค่อนข้าง privacy มากๆนะครับ และยังสามารถจอดรถภายในบ้านได้สองคัน หน้าบ้านได้ ห้าถึงสิบ คันสบายๆเลยนะครับ ตัวบ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ รับลมจากด้านหลังบ้านได้อย่างเต็มที่ ไม่มีตึกและบ้านมาบังลมนะครับ เพราะด้านหลังจะเป็นพื้นที่โล่งทั้งหมด มีรปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในหมู่บ้านค่อนข้างเงียบสงบ และบรรยากาศดีมากๆทีเดียวเลยนะครับบ้านหลังนี้มีเนื้อที่รวมทั้งหมด สองร้อยสามจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ สองร้อย ตารางเมตรนะครับ ภายในที่ดินจะมีบ้านทั้งหมด สอง หลัง ซึ่งภายในบ้านหลังแรกจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ โถงนั่งเล่น และครัวให้นะครับบ้านหลังนี้จะสามารถเดินทะลุไปยังบ้านหลังที่สองได้จากทางห้องครัวนะครับสำหรับบ้านหลังที่สองนะครับ จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และโถงนั่งเล่นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนัดชมบ้าน สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ หรือสามารถแอดไลน์มาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรายินดีมาเปิดบ้านให้ทุกวันนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เรายังมีบ้านดีๆแบบนี้อีกเยอะเลยนะครับ จะทยอยเอามาลงให้ในสัปดาห์ต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ